ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พามาชมนะครับพามาชมพามาเอาควายงามๆนะครับ ควายงามๆสายพัฒนามาแล้วเนาะเป็นสายพัฒนามาแล้วนะครับ ของอโนชาฟาร์มพี่น้องเฮาหลังจากคลิปที่ผ่านมาได้หลายคลิป ก็ได้ผลตอบรับนะครับ กับเป็นส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามาหูจักกับเจ้าของผลก้อนวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอโนชาฟาร์มทิดโอครับทิดโอคนมักเซิ่งครับทิดโอ
ครับ จิตโอ คน มักเสื่องติ
คนมักเซิ่งคนเซิ่งว่า
คนเสื่องงัวคนมักเสื่อง
ครับ
มันขึ้นยุ่นนะ
คนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง
คนก็คนเดิม
ครับคนเก่าคนเดิมพิกัดกับอยู่ที่ตั้งอยู่หมองเก่านะครับบ้านสุขุน
เฮาพี่ อาบันสุคุณ
ครับตำบลกุดล่างอำเภอกุดล่าง
ครับตำบลกุดลังอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคาม นะครับ
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อ
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อกะ 0807402527 ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับพี่น้องครับ
0807402527 ครับ เพื่อพี่น้องสิปรึกษา หรือว่าอยากผสมเทียมงัวควาย
ครับ
อยากฉีดยาถ่ายพยาธิอยากบำรุงอยากอีหยังต่างๆอยากดูแลอยากทำคลอดอยากอีหยัง
ครับ ครับก็สามารถติดต่อ
อยากแต่งเล็บอยากแต่งอยากเฮ็ดเขางัวเขาควาย
ในเรื่องของด้านสุขภาพงัวควายนะครับด้านครับก็โทรมาเรียนมาจามาปรึกษากันได้
ครบ ถึงว่าบ่ไปเองก็มีทีมงานไปให้
แม่นครับมีทีมงานกว้างครับ
เนาะครับเนาะ กว้าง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 
ทีมงานกว้างครับสามารถติดต่อได้
โอ้ยพี่น้องเฮามื้อนี้มีเปิดควายจักตัวเฮา
มื้อนี้ครับมีสายพัฒนามาเปิดแบ่งให้พี่น้องได้ไปพัฒนาต่อยอดน้ำกันเด้อพี่น้องครับมีมา2ตัว
ครับ สองตัว
นะครับ
เนาะ
ครับเอาขึ้นมาไว้คอกเป็นหยังว่าท่านไอ้คุณชินตีนคุณ ชินมือปานไหนเนาะพี่น้องเนาะ
วันชิ้นมือปันไหนเนาะ
ครับเพิ่งไล่ขึ้นมาเบิ่งจากขนยังเป็นขนแดงๆซึ่งขนแดงๆนี่ขันมองมาแล้วคือควายมันตากแดดเนาะพี่น้องเนาะควายมันปล่อยแปลงนะครับยังบ่ทันได้มาขังมาโชว์มาเสร็จมาผัดมาถูยังบ่ทันได้ถึงขั้นนั้น
ว่าไงว่าควายบ่ทันแต่งตัว
ครับแม่นครับมันยังเป็นธรรมชาติอยู่
เนาะ ไม่ทันแต่งตัวแต่ว่า ควายเฮาเป็นธรรมชาติเพราะว่าควายเฮาให้พี่ให้น้องเพิ่นไปเลี้ยง
ครับ
เนาะเฮาให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงบางตัวเฮาก็เลี้ยงปันลูกกัน
ครับ
บางตัวเฮาก็ปันลูกเพิ่น
ครับ
เอาแม่มันกลับขึ้นมาจังซี่เนาะ
ครับแม่นแม่นครับ
ส่วนมากเนาะส่วนมาก
ครับ
บัดนี้ก็สิมี แม่ดีๆสายพัฒนาแล้วหรือสายกำลังพัฒนาแล้วก็เป็นควายสายเลือดนะพี่น้องให้พี่น้องได้รับได้ชมได้เบิ่งได้เลือกแล้วก็ราคาก็ พอไปพอมานะพี่น้องครับว่าง่ายๆว่า ให้ปันพี่ปันน้องไปต่อยอดได้
แม่นครับ
เนาะ จ้างแม่นี่เฮาเปิดเวลาปานใดเอาแต่ราคาก่อนจังค่อยรายละเอียด
แม่ ครับแม่นี่ท้องแล้วครับเปิดไว้ที่250,000เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้คืองามแต่ท่านี้ไหม
ครับเป็นสายพัฒนามาแล้วครับ โดยพันธุกรรมของเขา
ตัวนี้ 1โอ้ 1ดิ250,000
ครับ
250,000นี่ เขาเป็นสายใดลูกไผสายใดพ่อใดเนาะครับ
เป็นลูกของเจ้าล้าน500,000ของวิไลฟาร์มครับ
ตัวนี้เป็นลูกล้าน500,000เนาะ
แม่นครับเป็นลูกเจ้าล้าน500,000
สมัยแต่กี้อยู่โพชัยเนาะครับเนาะ
ครับ
ล้าน500,000นี่สมัยแต่กี้อยู่โพชัย
แม่นครับตัวนี้ก็มาจากร้อยเอ็ดดั้งเดิมของมันตัวนี้ก็มาจากทางนั้น
เอาที่
แม่นครับควายแม่นี่มาจากนั่น
อ๋อ
เราเก่าเราเดิมมีทางร้อยเอ็ดนะครับผมมาเลยนำของฟาร์มมานี่เลยก็นำพันธุกรรมมาคือ
ครับครับ อ๋อ
ถ่ายทอดขึ้นหาพี่น้องให้พี่น้องเอาไปต่อยอดเอานะครับคือมันพัฒนามาแล้ว
เขาทองจักเดือนนะครับตัวนี้
นะครับ ท้องตอนนี้ได้อายุเขา6 เดือนแล้วพี่น้อง6 ถึง 7 เดือนแล้ว
6 ถึง 7 เดือนเนาะ
แต่ว่าต้องไปเบิ่งใบที่น่าชัดคือควายตัวนี้มีผู้มักอยู่
ครับ
ก่อนหน้านั้นสิเว้าสู่พี่น้องฟังสิครับเคยครับเคยได้ติดมัดจำไปแล้ว
ว่าตรงๆว่าตรงๆเลย อ๋อแต่ว่าไม่ได้เปิดในคลิปมันว่าเขาไม่ได้เปิดในคลิปเนาะ
แต่ผู้เอาไปน่ะคือ แม่นครับบ่ได้เปิดในคลิปนะพี่น้องเด้อ
อ๋อ
ผู้มาเบิ่งจังเป็นไทบ้านธรรมดาแต่คือเพิ่นบ่พร้อมน้องสิครับเพิ่นบ่พร้อมครับ
เพิ่นบ่พร้อมที่สิรับควายเนาะตอนนั้นเนาะแต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งเอาแล้ว
พี่น้องบ่พร้อมก็เลยครับเลยขออนุญาต แม่นครับ
บัดนี้ผสมพอ
ตอนนี้ในท้องคือเบิ่มพันล้านนะครับแม่นครับมีใบมีหลอดครบครับพี่น้อง
เบิ่มพันล้าน ใบหลอดเฮาอยู่ไสตัวนี้
ใบหลอดอยู่นำพี่น้องผมนั่นแหละความหมายผู้ที่เอาคือพี่น้องเนี่ยบัดนี้พี่น้องผมบ่พร้อมเด้อพี่น้องเดี๋ยวเว้า
โอ้ อ๋อ
จ๋าสู่ฟัง
ใบหลอดก็อยู่นำเพิ่นหั่น
ครับแม่น
แต่ว่าเฮาสามารถนำมาให้ได้
แม่นครับ
ไปเอามาให้ได้เนาะเพราะว่ากับพี่น้องกันเนาะ
ครับ การันตีได้แม่นครับเพราะว่าผมผสมเองกับมือนะพี่น้องนะตอนนี้
อ๋อตัวนี้ผสมเองกับมือ
แม่นครับ
ท้องแล้วจักเดือนนะครับนี่
6 ถึง 7 เดือนแล้วครับ
6-7 เดือนความสูงอยู่ที่เฮาวัดว่าหัน138 39เนาะ
แม่นครับ 139 แม่นครับประกันให้พี่น้องได้เลยนะพี่น้องเด้อ138
38 39
เส้น
เดี๋ยวผมก็สิตัดคลิปไปให้พี่น้องเบิ่งในอี
ครับ
ก ที่เฮาวัดเมื่อกี้เนาะ
แม่นครับ
เป็นวัดแบบมาตรฐานก็คือเอาเข่าซ่องวัดในพื้นปูนพี่น้องก็คือเอาวัดแบบมาตรฐานแต่ว่าให้พี่น้องบวกลบเอาเพราะว่าจังหวะควายยืนบ่คือกัน
ครับ แม่น
เนี่ยจังซี่ยืนมาแบบนี้อาจสิต่ำ คันก้าวอีกก้าวหนึงปุ๊บสิเป็นควายสูง
จังหวะที่เชิดขึ้นเนาะครับ
เนี่ยเห็นบ่ถ้าจังหวะนี้สิควายอาจสิสูงขึ้นพี่น้องเฮาแต่ว่า
ยามเพี้ยนมันก็บ่ได้เพี้ยนหลายแต่ว่าคันถ้าควายบ่นิ่งเนาะความหมายเนาะ
ครับก็คือ ต่อไปนี้ผมก็ถ้าถามความสูงผมสิเอาแบบเป็นมาตรฐานก็คือวัดให้พี่น้องเบิ่งเราก็ วัดแบบของผมวัดแบบบ่แม่นวัดเอาตลับเมตรไปทาบเราก็เอาตานะครับบ่แม่น
ครับ
เอาตลับเมตรไปทาบเราเฮาเอาไม้หรือเอา วัตถุวัสดุเนาะ
แม่นครับ
ไป
วางภาพ
ทาบ ไปทาบ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
อยู่ในคลิปด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิตัดเข้าไป หาแต่ตอนวัดนะพี่น้อง พรีเซนเตอร์คนเก่าบ่
คนเก่าบ่เฮิมว่ามันเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆเด้ครับ
มันเปลี่ยนไหม
แม่นควายเลยบ่คุ้นชินปานใด
โอ้ก็ซ้ำพ่อสิถามคำพ่อถามน่ะเป็น
เนาะ ก็ต้องสลับสับเปลี่ยนเพราะว่าต้อง
แต่ละคลิปเนาะแต่ละ EP เนาะเพราะว่าผมบ่ลงเป็น
แม่นครับเพราะว่า
EP 1 EP 2นะพี่น้องแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งเอาเพราะว่าส่วนมากผมไปถ่ายก็มีแต่พี่แต่น้องแต่ไทย
แม่นครับอีกอย่างหนึ่งก็ให้พี่น้องได้ติดตามของอันคลิปพี่ชายอิสระต้องหาพรีเซนเตอร์
กลุ่มพี่น้องเฮา
สวยๆมาผู้นี้ก็สวยนะพี่น้องเนาะผู้นี้ก็สวยอยู่คือเก่า
ตอนนี้บ่สวยแล้วครับตอนนี้สิค่ำแล้ว
โอ้มันสิเบิดแสง
ที่มันแจงเดียว
เอาพี่น้องเขาเรื่องเบิ้งเรื่องควายเฮาเนาะ
เออ
ครับแต่พี่เตอร์กับมือใหม่เด้เราบ่เคยจับควายจักเที่ยเด้พวกนี้เนาะ
อัตลักษณ์ โอ้สร้างตัวมาจากกรุงเทพแล้วผม
อันนั้นอันนี้เอามาจากอันนั้น ชายแดนครับ
ชายแดน
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
โอ้ ภาคใต้พุ่นนะ
แม่นครับ
โอ้พกระเบิดบ่เนาะ <laughs> เป็นตะนายซะเนาะเอาตาเตี้ยมแก้มจ้ำข้อสองอ่องเนาะ
อัตลักษณ์ครบเนาะครับเนาะ
ครับอัตลักษณ์ป้องขาขาวพี่น้องใส่ถุงเท้าขาวขาดกำไรหน้าหลังโอ้กำไรชัดเจนเนาะ
ครับ
กำไรชัดเจนเล็บใหญ่เล็บดีพี่น้องเฮาแล้วก็เล็บหลัง กอดดีเล็บน้อยเล็บน้อยกอดดี นี่พี่น้องครับโอ้แน่นอนหางกับว่าฉีได้เนาะ หางงามได้การ
ไข่สวยนำเสนอพี่น้องช่วงจังหวะเขาไข่เชิงกลางใหญ่ครับ
ใส่ถ่ายเขา ถ่าย โอ้
การขอดลูกการยังบ่ต้องห่วงไม่มีปัญหาครับมื้อนี้หมู่เชิงกลางกว้างๆได้พี่น้องสิบอก
มีควายเบอร์นี่มีอีกตัวเหรอ เบอร์แบบนี้มีอีกตัวประมาณ
ประมาณ2ตัวครับแม่นครับเชิงกลางกว้างๆแม่นครับ
โอ้ ให้ว่ากระดูกแบบนี้เนาะของกว้างแบบนี้เนาะ มีสองตัวแต่ว่าตัวนึงอีกตัวนึงบ่ได้มาช่วยพี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
ต้น
เชิงกลางกว้างๆพี่น้องมันการคลอดลูกบ่ต้องเป็นห่วงน้ำเขาครับพวกนี้ครับ
ขอดไง
คลอดง่ายอยู่แล้ว
ตัวนี้ลูกที่ไหนในท้อง
ลูกที่2ในท้องพี่น้อง
โอ
ความใหญ่ความอ่างสามารถไปได้อีก
้
เนี่ยแนวที่จินตนาการไป
เฮาผสมเอง
ครับ
ก่อนสิมาซื้อมาขายมาตรวจเอา
แม่น
ตรวจให้พร้อม
ตรวจให้พร้อมครับว่ามีค่าใช้จ่ายตรวจให้เห็นน้ำกันพร้อม
ตรวจให้เห็นนำกันครับเบิ้งนมพี่น้องเฮา
นมกะงามพี่น้องเอ้ยครับ
นมงามนมงามสีเต้า
แข้งขาเล็บสวยเล็บก้อยก็สวย
เล็บสวย ถ่ายดีถ่ายดี
ยางก็งาม
โอ้ตัวนี้มันสีใหญ่อีกอยู่ครับนี่มันถ่ายมันสูงอยู่นี่
ยก
เนาะ ถ่ายมันสูงดีอยู่มันสีใหญ่ไปอีกอยู่นี่
นี่ล่ะคำแพงยก
จึก
งามๆนะสวยลูก
จึก
บอพินเตอร์นะ
โอ้ย
จับยก
โอ้ตีบอกว่า <laughs> นึกว่าคุ้ยมาบอกจึกจึกอยู่ <laughs> เอา250,000
50,000 บาทครับผม
ราคานี่คุยได้พร้อม
คุยได้พร้อมครับพี่น้องโทรมาเด้อครับเด้อ
เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาบัดนี้
มาเนี่ยเบื้องต้นแล้วไปขออนุญาตนำเสนอพี่น้องนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจับเองเนาะ
แม่ ปล่อยเลยครับตัวนั้นปล่อยเลยปล่อยเลยมันนี่ส้นดิ อันโทรไปโทรอันตอนที่โทรไปอันโทรไปเอิ้นพรีเซนเตอร์ว่าได้ก่อนได้รับโทรศัพท์นำกันได้ฟังนำกันแม่ก่อนน้องค่าคุยอยู่ข้างไหนก่อน
อัน น้องข้าวควายใหญ่อยู่ นะวะ พี่เตอร์ก็ได้
<laughs> โอ้ยปอบทางเอ้ย
เอานำเสน
โทรไปเอิ้นพี่น้อง
อสายเลือดลึกๆพี่น้องตัวนี้เอาได้ละ
<laughs> ตัวนี้ว่าให้พรีเซนเตอร์จับดิ
อันนั้น ยัน คือของใหญ่ครับ
โอ้ตัวนี้ควายใหญ่เนาะครับเนาะ
ของใหญ่ตัวนี้ผมขออนุญาตนำเสนอเองนะเพราะว่าผมจะได้อธิบายที่ไปที่มาแล้วก็ด้วยลักษณะความเป็นไปเป็นมาให้ฟังนะครับด้วยตัวนี้มันอยู่แปลงโดน
มัน ครับ ครับ
ขนมาเลยเงา ครับ ความคุ้นความชินกับว่าท่านนี่ปานใดแต่ว่าเรื่องไห้บ่มีนะครับ
มาได้ บ่มีเนาะ
ครับสามารถจับได้
เดี๋ยวให้ผมบ่ายเบิ่งแหน่มันทางดังใช่ป่ะโอ้บ่เป็นหยังขนาดกินไหมบ่เป็นหยังโอ้
ครับ บ่ครับ มีแต่มันย่านเฮา มีแต่มันย่านเฮา
ธรรมดาธรรมดาเขาตื่นเขาตื่นกินเป็นธรรมดา แต่ว่ากับผมบ่ายได้อยู่พี่น้องเฮา
ไงลึกอ่างครับ
ผมบายตนบายตัวได้อยู่พี่น้องครับมึง
มาแล้ว
โอ้บ่แฉะดอกบ่แฉะควายบ่อันคุณอันนี้คนบ่ค่อยได้จับได้บายซื้อ
เบิ่งจากผิวพรรณเบิ่งจากขนคือควายที่มันอยู่ตามแปลงพี่น้องมันปล่อยตาม
ป่าโอ้เอิกนะ
ธรรมชาติ ขนมันเลยยาวครับ
มันเป็นสายเลยนะครับมาโพดเท่านี้
สายหูหักครับพี่น้อง
หูฟันล่ำเนาะ
<coughs> แมนครับหูฟันล่ำหูหักตลอดพี่น้องมึง
เดี๋ยวอะไรยอด เบิ่ง ยอดเบิ่ง
สายหู
โอ้หูงอนพี่น้องเฮาเบิ่งหูฟันล่ำนะครับ ดึงนี่พร้อมนะครับนี่เห็นบ่นี่สองขางเลยนะครับสองขางเลย พี่น้องเห็นบ่พูดสายหูหักนะครับสายหูหักตาโป
ตากระโปงความครับ
ตากระโปหูกระหักตัวนี้สายอีสานดั้งเดิมหมายถึงว่าเป็นสายเพชรอุดรเนาะ
แมนครับเป็นสายเพชรอุดรนะพี่น้องเนอะเล็บก็ใหญ่บ่มีปัญหาหยังตัวเนี่ยครับ
เล็บใหญ่เล็บกระโปงงุ่มพี่น้องเฮาพุ่น
เดี๋ยวอีหล่ะเดี๋ยวสวย
อัตลักษณ์เขาก็มีตาแต้มเนาะ
แมนครับ
ตาแต้มแก้มกระจำข้อสองอ่อง
ครับพ่อกะอ่อง
ข้อสองอ่องขาวใหญ่ใส่ถุงเท้าขาวขาดกำไรทั้งหน้าทั้งหลังพี่น้องเฮา
แมนกว้าง
โอ้หลายปานใดขามันตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 155,000 บาทครับ
155,000 บาท
นี่ครับ
เป็นควายลูกที่อะไรครับนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองในท้องเนาะ
แมนครับ
ลูกที่สองในท้องพ่อผสมตัวไหนไปครับ
ตัวนี้ผสมสายลึกคือกันได้พี่น้องผสมป๋าเงินอุทัย
ว้า
นี่ครับผสมเองกับมือกันพี่น้อง
แม่นบ่ ตัวนี้ผสมเองกับมือ
แมนครับเอาใบมาให้พี่น้องเบิ่งพร้อม
รับประกันบ่ตัวนี้
ตัวนี้เพิ่งผสมไปวันที่อย่างก่อนวันที่19วังหันนะพี่น้องเด้อ
เอา
ผม
มื้อนี้วันที่
เมื่อนี้วันที่25
โอ้ผสมเพิ่งผสมไปได้ 25 26มื้อเนาะโอ้
แมนครับเพราะว่านั่น
5-6มื้อเนาะ
มีพี่น้องมาขอแบ่งลูกมันตัวผู้ไปนะครับบัดนี้มันเลยขึ้นไปเป็นสัตว์เลยผสมไปเด้อพี่น้อ้ง
โอ ขึ้นเพิ่งผสมเนาะ
แมนครับเพิ่งผสม
เพิ่งผสมแต่ว่าถ้าสมมติว่าใกล้ๆรอบบ้านเฮานี่รับประกันให้เพิ่นบ่
แมนครับ
รับประกัน
รับประกันให้เลย
เสื่องกันติดบ่คือแบบไหน
นำดูแล แมนนำให้จนพอใจเลยเหรอครับ
แม
ในเขต่ที่สามารถไปได้
อ๋อ
ใกล้ๆนะครับใกล้ๆที่รัศมี
ใกล้ๆ
ที่ดูแล
ใกล้ๆนี่เอาเป็นกิโลซะไปเอาเป็นกิโลประมาณจักกิโล
เอาในรัศมีจัก50 กิโลที่ผมวิ่งอยู่ตอนนี้เนาะซึ่งผมก็มีงานประจำอยู่แล้วนี่นะครับ
โอ้เอา50 โลเนาะ
แม่นครับ
ก็คือเอาจนว่าติด
ครับ ดูแลให้กันปานนั้นแหละครับ
ประกัน ดูแลให้กันจนว่าติด
แม่นครับ
แต่ว่าตาเลี้ยงมารอพอแล้วกันบ่
มักแบบใดจัดให้เลย สำหรับทิดโอจัดให้ครับ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเบิ่งต้นโตควาย สูงอยู่แต่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่เฮาวัดว่าหันเท่าไหร่กัน
140 ถึง141ครับ
ตัวนี้เนาะ
แม่นครับประกันให้เลย 140
140 140 41พี่น้องก็รับประกันให้140เนาะ เบิ่งต้นโตพี่น้องครับควายลูกตัวที่2ในท้องเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้อนาคตสิไปไกลอยู่เราก็เนื้อหนังดีท้ายบักนาวตัดหางเป็นพัวบักยาวพี่น้องครับจับเลิก แข้งขาดี เบิ่งถุงเท้าเขาครบนะครับเราคาดกำไรหน้าหลังครบเลย ควายอยู่นี่เน้นกันเน้นอยากเน้นสายเพชรอุดรเนาะเพราะว่าเฮาเลี้ยงง่ายเนาะ
แม่นครับ เลี้ยงง่ายแล้วด้วยมันเข้ากับสภาวะบ้านเฮา
เลี้ยงง่ายเนื้อหนังดี
บางสายพี่ร้อนสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง
ครับ
กินหน่อยกินหลายมันก็อ้วนบ่กินมันก็บ่ยุบ เนาะนอนน้ำซื่อๆมันบ่แม่นต้องเว้าโพดกินเฟียงซื่อๆมันก็ฟูขึ้น
ครับ
ครับโดยสายอีสานดั้งเดิมของเฮาเด้อ
ครับแมนแมนแมน
นะครับ คือบ่อยากให้ถิ่มสายอีสานเฮาพี่น้องเรื่องง่ายพร้อมครับเนี่ย
ครับแมน สำหรับ สำหรับผู้ที่เอาไปพัฒนาต่อเนาะ
แม่นครับ
ก็คือได้สายนี้มาแล้วพี่น้องเฮาควายมันสิเลี้ยงง่ายบ่ตกน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับ
ถึงว่าเฮาสิบ่มีเวลาเฮาเอาแค่เฮาเฟี้ยงเอาน้ำให้เขากิน
แม่นครับ
มันก็ให้ว่าง่ายๆว่า บ่ยุบเนาะ
ครับ
บ่ยุบบ่ยุบ
ส่วนอย่างหนึ่งอยู่นี่บ่ได้เลี้ยงอาหารนะพี่น้องสิบอกสู่ฟัง
กินเป็นบ่นี่กินอาหารเป็นบ่นี่
บ่ครับบ่เป็นโดยธรรมชาติทุกตัวกินบ่ได้กินหัวอาหารเลย
กินหัวอาหารเป็นบ่ โอ
คือธรรมชาตินะครับ
้
ธรรมชาติบ้านๆ ไทยสารนี่พี่น้องเบิ่งพี่ชายอิสระ แห่งภาษาแห่งงอบงอครับดินแตกเขือไปแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> พี่น้องแต่เขียดกับว่าเขาง่ายไงวะ <laughs> ฉันโดด
ดินกระแข็งเด้ออันนี้อาศัยว่ากินเฟี้ยง
โอ้ยแต่เขียดกับว่าเขาง่ายพี่น้องเฮา
กินเฟี้ยงกิน นอนน้ำครับหัวอาหารกินบ่เป็นเด้อคันผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดก็ต้องฝึกเอา
กินหัวอาหารกินบ่เป็นเนาะ ครับ
มีวิธีไผมันเอาเนาะให้ไปคิดเบิ่งเอา
เป็นเขียวจักเหลี่ยมเนาะนี่
นี่ล่ะเขาเบิ่งเขียวนะบ่พี่เบิ่งเขียวได้พี่
เด้บ่เบิ่งเถียงเนาะ
ครับ
รู้แต่ว่ากะลูกสองเนาะ
แมนครับเป็นลูกที่สองนะพี่น้องเด้อ
ลูกสองลูกสองลูกสองเอา
ไงอ่างแข้งขาดี5,000 บาท
155,000 บาทราคานี่คุยได้
คุยได้พี่น้อง
คุยได้ความสูงกับรับประกัน140
ความสูงรับประกันที่140 พี่น้องเบิ่งชัดเบิ่งชัดเจนนะพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ 140 เนาะ เดี๋ยวผมสิตัดคลิปตัดหยังให้พี่น้องได้เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนที่วัดกันนะครับวัดแบบมาตรฐานเดี๋ยวขอเบิ่งถ่ายก่อนมาเนี่ย
เดี๋ยวให้หลาเดี๋ยว
โอ้แผ่นหลังมันธรรมดาตัวนี้
ใหญ่ๆครับตอนนี้บ่มียบครับ
มาเขาได้เป็นตัวนึงมองหันนะ
อ้วนอ้วนครับ
<laughs> เนาะ โอ้พี่น้องเฮา
ด้วยสายเพชรอุดรเนี่ยเขาเป็นสายที่แบบ
โอ้ยืนดียืนดียืนดีพร้อมสายเพชรอุดรแน่นอนเนี่ย
หนาตึ๊บเนาะครับเนาะ
เนาะ
ครับ
เอาพี่น้อง มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดก็จังโทรมาสอบถามนะครับเราก็โทรมาปรึกษาได้เด้อพี่น้องเด้อโทรมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของควายเนาะ
ครับ แม่นครับแม่นครับปรึกษาได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะพี่น้องเด้อ
ผู้อยู่ไกลผู้อยู่ ไกลส่ำใดส่ำหนึ่งก็พ่อไปได้ถ้าว่างจากงานประจำก็พ่อไปได้ก็ไปเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับ
แน่นอนแน่นอน
อยากให้พี่น้องเอาไปพัฒนาเนาะอันนี้คือคัดสรร
ครับครับ ครับ
พันธุกรรมดี
ครับ
นะครับ มักแบบท้องชัดเจนคือตัวนี้ เนาะพี่น้องเนาะ
ตรวจได้แล้วตัวนี้
ราคาก็แจ้งไปแล้วเนาะ250,000 บาท
ครับครับครับ
ครับตรวจแล้วอัลตราซาวด์แล้วบ่ขักใจมาเบิ่งเสียอัลตราซาวด์ให้เบิ่งอีก
มาตรวจเบื้องต้นตัวมันหน่อยมันใหญ่เท่าไหร่ก็เบิ่งเอา
แก้ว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  แก้ว
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
อันนี้สวยครับ
เอาพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอดแต่ละตัวสุดยอดอีดีพี่น้องครับ
ยกยกลูก แก้ว
กึบ
หยุด แก้ว
โอ้แสงหมดว่ะ แสงหมดมันเลยล่าง งามอยู่ ได้การ ยืนดีๆป่ะนี่คน กึก เดี๋ยวเป็นหน้าปก ให้แจ้งหางอะไรให้แจ้งหาง
เห็นงามลูกงามสวย
โอ้มันคือเชื่องดีจัง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ธรรมดาละแม่งเจาะเอา สำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับกับภาพสวยๆ คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องครับสวัสดีครับ พี่เซนเตอร์บ่ขี้ดีวะ <laughs> ความสูงวัดจากพื้น เท่าไหร่ครับตัวนี้
41 ครับ
หืม
40 ถึง 41
ประมาณนี้เนาะ
นั่นครับ
ประมาณ 100 เอาเป็น 140 ซะเนาะ
140
เป็น 140 ง่ายๆ ดี
40 บวก 40 นี่บวก
140 เด้อพี่น้องเด้อ 140 แม่นี่ แม่ไหนนี่ แม่สายเพชรอุดรมานี่
แม่นครับ
แม่สายเพชรอุดร 140 ไป โอเคแล้ว ได้การอยู่ ประมาณนี้แหละ
เนี่ย
เอาบวกลบเอาก็ได้ดอก บ่ได้เป๊ะๆ นั่นดอก จุ้ยที่ว่าควายยืน
บัดยืนมาได้ 141 12 มัน
ธรรมดาครับ ธรรมดา
ประกันอยู่ที่ 140
ครับ เอาที่กลางๆ นี่แหละพี่น้องครับ บวกหลายกับบ่แม่น ต่ำหลายกับบ่คือ
ประกันเพิ่นอยู่ที่ 138
หืม เท่าไหร่ครับ
137 คันนี้ 137 นะ
37 38 เนาะ 37 เลยเนาะ มันก็อยู่ที่จังหวะควายยืนนำเด้นี่
เออ
เอา
บัดเดี๋ยวสิบัดได้ 139 พุ่นบัด
เออ จั่งซั่นแหล้ว อยู่ที่จังหวะควายยืนนำครับ มันก็บ่ 100 เปอร์เซ็นต์ปานนั้นดอก เฮาก็ ไอ้ขนาดนี้ก็บวกลบเส้นหนึ่งนั่นละ เท่าไหร่ จังสิเอาเท่าไหร่นี่
38
38 เนาะ ฮะ
38 39
38 39 ก็อยู่ก้ำกึ่งกันเนาะ แม่นแม่นครับ 38 บวกพี่น้องเฮาก็รับประกันให้เพิ่น 38 แล้วเนาะ
ครับ
แม่นแม่นพี่น้องเฮา นี่ครับ งับ 38 พี่น้องเฮา เอา